มันเกิดอีหยังขึ้นกับน้องฮักแพงวรัญญาพรอ่ะไม่ใช่น้องฮักแพงสิกับบ้านฮักน้องฮักแพง พี่น้องต้องบอกว่าบ้านฮักฮักแพงนี่เป็นบ้านฮักสาธารณะ เราไม่สามารถกรองได้เลยว่าใครที่เข้ามาอยู่ในบ้านฮักจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นโตเซียมสิเป็น เอฟ ซี แท้หรือเป็น เอฟ ซี ปลอมเราบ่สามารถคัดกรองได้แต่ว่าไม่เข้าใจว่าแล้วก็เขาเรียกว่าแอดมินอ่ามีการกรองไหมในการแบบว่าใครโพสต์มีการอนุมัติไหมนะคะแอดมินอันนี้บ่ทราบนะคะบ่ทราบว่ามีบ่เพราะว่ามันสิมีแบบโพสต์หลุดมาเรื่อยๆสำหรับคนที่ไม่ระบุตัวตนมาโพสต์ภายใต้บ้านฮัก พูดเหมือนรักน้องแหละแต่นำทัวร์มาลงน้องอ่ะทุกคน อันนี้ขอบอกนะคะแล้วเรื่องนี้มันได้มีการลบไปแล้วสาวเนยบ่ปล่อยผ่านค่ะ เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่าให้ลบออกมันดูไม่ดี แต่สาวเนยจะมาพูดให้ฟังไม่ใช่ว่าอยากเอามาแฉหรือว่าอยากอะไรนะ คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจะอธิบายให้ฟังเลยว่าคนเหล่านี้เขาต้องการอะไรแล้ว เขาเอ่ยมาเป็นการแก่ต่างแท่นตัวน้องเองในการที่น้องไม่ได้อยากไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เลย แต่ว่ามันมีคนมาเสี้ยมมาอะไรให้น้องอะทุกคนน้องบ่ปากน้องบ่เว้าเด้ฮักแพงน่ะโดนๆเทื่อสิโพสเทื่อนึงแต่ว่าพอในบ้านฮักมันโพสเข้ามาแล้วโอ้โหพี่น้องเริ่มจากโพสใดก่อนล่ะคะพี่น้องเทิงแชทหลุดเอยเทิงโพสเขามาเว้าเรื่องน้องแสดงคายอ้อเอยนะคะพี่น้องคือมันหลายโพสเริ่มจากโพสต์นี้ก่อนแล้วกันสำหรับโพสต์โพสต์นี้มันเป็นดราม่าค่ะทุกคนมันเป็นดราม่าภายใต้บ้านฮักอันนี้อันแรกเลยนะคะก็คือมันมีผู้ส่วนร่วมท่านหนึ่งเข้ามาโพสต์นะคะเป็นการแชร์ YouTube ของบุคคลท่านหนึ่งที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องฮักแพงช่องนี้สาวเนยเข้าไปดูอยู่นะคะว่าทำข่าวเกี่ยวกับฮักแพงบ่อยค่ะบ่อยครั้งแต่ว่าเทื่อนี้ตั้งหน้าปกเกินจริงไปจักหน่อยนะคะเกินจริงในที่นี้บ่ได้ว่าดอกพี่น้องแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนที่เขาไม่ชอบเขามองว่า เอฟ ซี นางฮักแพงทำไมถึงมโนได้ขนาดนี้ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าบุคคลท่านนี้นะคะได้มีการเอาโพสต์ของน้องเนี่ยฮักแพงที่ได้โพสต์บอกว่าหนูขอขอบพระคุณโอกาสดีๆจากพ่อโจผู้บริหารพี่ๆทีมงานโปรดิวเซอร์ผู้กำกับหนังทุกๆท่านเลยนะคะยี่สิบสามนี้ที่กองถ่ายคายอ้อฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามภาพยนตร์คายอ้ออ่าแล้วก็บอกว่ามีแต่หลายสิ่งหลายอย่างให้ทุกคนติดตามแล้วก็มี YouTube ท่านนี้เอาไปทำแล้วก็พาดหัวข่าวว่าฮักแพงคือคิวทองหนังจองตัวไปแสดงแล้วผมบอกแล้วปีนี้คือปีทองฮักแพงถ้าไม่ดังเขาไม่เอาไปแสดงหรอกนะอ่ะอธิบายโพสต์นี้ก่อนว่าสำหรับเรื่องเรื่องนี้นะคะทุกคนบอสนำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แทบทุกคนไปทำการแสดงนะคะไม่ใช่มีแค่ฮักแพงวรัญญาพรคนเดียวย้ำไว้ตรงนี้มีแทบทุกคนไม่ได้มีแต่น้องฮักแพงแต่น้องฮักแพงแค่ออกมาขอบคุณในการที่ให้น้องไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบเป็นอันตัวจริงกะเอยเป็นตัวสำรองเป็นนั่นก็ตามแต่นะคะเป็น stand-in ก็ตามแต่เป็นเขาเอิ้นว่าอย่างล่ะประกอบช่วงประกอบฉากกันแล้วแต่ที่ว่าน้องได้ร่วมงานนะคะพี่น้องแล้วพอมันมีโพสต์ออกมาแอดมินก็บอกว่าเนี่ยคือ ใครที่โพสต์สุ่มเสี่ยงที่จะดราม่าพ่อพ่อแม่แม่ต้องช่วยกันดูนะครับ อย่าปล่อยผ่านให้พวกประสาทแดกนำไปเป็นประเด็น กดหนึ่งมาครับ ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับโพสต์นั้น เราต้องแสดงว่าบ้านฮักหลังนี้ไม่เห็นด้วย เขาเอาไปทั้งหมดทั้งวง ไม่ได้เอาไปแค่น้องฮักแพงคนเดียว คนไหนโพสต์คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มันกำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะคะ ไพ่บอแคปซาวเนอร์แคปค่ะบอกตรงๆโพสต์โพสต์นี้และที่ออกมาพูดตอนนี้ใครจะด่าจะว่าได้เลยแต่เราพูดตามความจริงว่ามันมีแบบนี้จริงๆ ภายใต้กลุ่มบ้านฮักของฮักแพงวรัญญาพร คือเอิญในว่าโตป่วนค่ะพี่น้อง เขาอยากให้ทุกคนเข้าใจ ไม่มีใครพูดจะไม่มี YouTube ช่องไหนเอามาพูดเรื่องนี้ว่าบ้านฮักของน้องฮักแพงมีตัวป่วนแฝงอยู่ในบ้านฮักหลักหมื่นคนนี้มีตัวป่วนอยู่ประมาณบอกหลายคนดอกสองสามคนเท่านั้นแหละ คือท่านท่านนี้เป็นผู้ส่วนร่วมโดยไม่ระบุตัวตนมาโพสต์ภายใต้บ้านฮักน้องฮักแพง บอกว่า ตอนนี้กระแสลูกเรามาแรงแซงทุกคนในวง ย้ำว่าทุกคนในวง โพสต์แบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ มาลัยต่อคืนได้มากกว่าคนอื่นในวง ถ้าบอสทำเพลงให้ลูกสาวจับปังแน่ๆ อย่าไปสนพวกสายเสี้ยม เรามั่นใจในเสียงลูกครบเครื่องร้อนเต้นร้องเต้นฟ้อนรำได้หมด ไม่ผิดค่ะที่คุณจะรักลูกสาว ไม่ผิดค่ะที่คุณจะ อ่า เป็น เอฟ ซี ฮักแพงบ่ผิดที่คุณสิอวยฮักแพง แต่คุณต้องอวยในพื้นที่ของเจ้าของ เมื่อไหร่ที่คุณมาอวยลงพื้นที่สาธารณะ คุณคือจะโดนจับเลยว่า สุ่มเสี่ยงดราม่าเอ้ยทำไมอวยขนาดนี้ พ่อฮักบ้านฮักหลังนี้ อวยเวอร์ อวยเกิน ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องอ่าได้มาลัยก็จริง แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาน้องไปพูดว่าฮักแพงดังที่สุดในวงฮักแพงได้มาลัยเยอะที่สุดในวง ทุกคนในวงเขามีชื่อเสียงของใครของมันค่ะ ทุกคนเขามีชื่อเสียงบ่แม่นว่าแต่ฮักแพงผู้เดียว อันนี้บอกตรงๆ แล้วบัดที่ยะสับไปบอกจังซี่ และบัดที่นี่ก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าเนี่ย ลบนะครับ มันไม่ดี อย่าลงแบบนี้นะครับ โพสต์แบบนี้มันเป็นการสร้างกระแสลบเลยนะครับ เอฟ ซี น้องจริงๆ จะไม่โพสต์แบบนี้ให้เกิดประเด็นหรอกครับ รบกวนแอดมินดูแลด้วยนะครับ ล่าสุดโพสต์นี้ก็ได้หายไปแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ไม่ขอแปะโพสต์ขึ้นแต่จะพูดให้ฟัง ใครฟังทันก็ทัน ใครฟังไม่ทันก็กอกลับไปฟังใหม่ แล้วก็มีอีกอันนึง มาโพสต์เหมือนกัน โพสต์ว่าเปิดแชทลับ เปิดแชทลับในที่นี้ นี่ค่ะทุกคน เอาให้ดู แต่จะเบลอไว้นะ ไม่ให้ดูข้อความ จะเบลอไว้ให้ มีอยู่สิบเจ็ดหน้านะคะ แชทแชทนี้ เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ เราไม่บอกว่ากลุ่มใคร ไม่บอกว่ากลุ่มอะไร เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่พูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องภายในกลุ่มของเขา แต่มีคนแคปมา แคปมาเลยก็เอามาโพสต์ไม่ระบุตัวตนว่าเปิดแชทลับ ปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคนดราม่าค่ะ มันจนกลายเป็นว่าเนี่ยเฮ้ยฮักศิลปินอีหลีบอหรือจังไดถามว่าเรื่องเว้าพื้นกัน เรื่องเว้าพื้นกันนะคะว่าตรงๆ มันมีอยู่แล้วทุกบ้านฮัก เรื่องเว้าพื้นนี่มีบ่แม่นแต่บ้านฮักป้าข้างบ้านมักคโลปานนั้นประกาศพยาบาลประกาศกระจายข่าว การเว้าพื้นคนนี้มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า ในเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้ว คุณก็อย่าเป็นหนอนบ่อนไส้ ถามว่าหนอนบ่อนไส้มีไหมมีมีทุกกลุ่มบ้านฮักนะคะ แล้วพ่อพ่อแม่แม่บางคน อ่าคำพูดคำจาบางคนก็อ่ะหลุดออกไป ด้วยความที่โพสต์นั่นโพสต์นี่หลุดออกไป พอแคปมาลงปุ๊บเกิดดราม่าฮักแพงทำไมเธอไม่ดูแล เอฟ ซี เธอเลย ประมาณนี้มันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมาแล้วใครที่รับกรรมล่ะคะผู้ใดรับกรรมในประเด็นที่มันเกิดขึ้นนี้ฮักแพงค่ะฮักแพงเจออะไร แคปปึ๊บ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 มันมีมือแคปแคปคือสาวเนยนี่แหละแต่ว่าไม่เอามาพูดในเรื่องดีนะแคปไปปึ๊บไปลงในแอปต่อต่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ตึ๊ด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 เป็นดราม่าบัดนี้โอ้ยพี่น้องเขาเห็นเนาะก็แบบลิโตนเด็กน้อยเขาทำมาหากิน เด็กน้อยเขาทำมาหากินทำไมต้องไปคุกคามทำไมต้องไปอ่าด้อยค่าการทำมาหากินของเขาฮักแพงหรือว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่อยู่ในวงหมอลำนะคะ ชีวิตจริงเขาจะดีแบบหรือไม่ดีก็แล้วแต่เขา ขอแค่หน้าเวทีเขาทำหน้าที่ของเขาให้ดีก็พอ บางคนนะคะ หมอลงหมอลำบางคนย้ำว่าบางคน เขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องออกมาบอกทุกคนนะว่าเขามีลูกมีเมีย ทุกคนเสพแค่ผลงานก็พออย่าไปเสพชีวิตประจำวันของเขาขนาดนั้น มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแบบ เอฟ ซี ที่คุกคามศิลปินเกินไปทำให้เกิดประเด็นน่ะ เกิดประเด็นดราม่าเกิดประเด็นอะไรต่างๆนานาเข้ามานะคะ เป็นเขาเรียกว่าเอาซาแซงเขาเอ่ยว่าซาแซง เอฟ ซี รู้จักคำว่าซาแซงบอกซาแซงคือ เอฟ ซี ที่ชอบและคลั่งรักในศิลปินเกินไปจนมองไม่เห็นคำว่าถูกคำว่าผิดนะคะ จนไม่เห็นเกิดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ แล้วก็ย้ำว่าสาวเนยมาบอกในมือนี้ถ้าคนเข้าใจจะเข้าใจ ถ้าใครไม่เข้าใจกรุณานะคะอย่าเหม็นให้มันด้อยค่าผู้อื่น ผู้ใดเหม็นแห้งๆมานี่สาวเนยกับบ่ยอมคือกันเด้ค่ะพี่น้องเขาเอามาบอกในที่นี้ก็คือ อยากอธิบายว่ามันมีคนแบบนี้แล้วอยากให้มองฮักแพงในตัวที่ว่ามองผลงานของน้อง มองสิ่งที่น้องกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอย่าไปมองอะไรที่มันเป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ดพิมพ์ลงนะคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องแข็งแกร่งนะคะพี่น้องและการเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงวรัญญพรนะคะ ในการสู่บนเวทีนี้เพิ่งมาอยู่ได้ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำสัญญาหนูเก้าปีนะคะหนูหนูต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะกว่าสิหมดสัญญาโอ้ยผู้ลงคนประสาทพอดีนะคะ แต่ว่าฮักแพงนี่ก็ถือว่าวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนี้อีกบ่กี่มื้อก็สิครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่มาเหยียบบนครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังไดก็เป็นกำลังใจให้น้องแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ